ความรู้สึกไม่ดีพรุงพรานในจิตใจของหาลี่และเมื่อเขาถอดหน้ากากของเทียหนูออกก็ต้องตกใจเมื่อหน้าภายใต้หน้ากากนั่นก็คือจางเทียเพื่อนรักของเขานั่นเองจางเทียได้ถูกหมอม่อทำให้กลายเป็นตุ๊กตาไร้วิญญาณโดยกระบวนท่าขุนเชิดผู้ที่โดนกระบวนท่านี้ร่างกายและวิญญาณของเขาจะพินาศจะเป็นตุ๊กตาตลอดไปเมื่อได้ยินเสียงกระดิ่งจะเคลื่อนไหวหากทาเลือดของผู้ใดลงไปตุ๊กตาจะปกป้องคนคนนั้นไปตลอดกาลหาลี่ก็ได้ทาเลือดของตัวเองลงไปที่ใบหน้าของจางเทียพร้อมกับตั้งชื่อให้ใหม่ว่าฉิวฮัน หาลี่สังเกตเห็นจดหมายที่เสียบไว้ตรงหน้าอกของฉิวฮันจึงหยิบออกมาอ่านดูมันเป็นจดหมายจากหมอม่อที่บอกถึงวิธีรักษาพิษจากมือผีเงินว่าจำเป็นต้องมีหยกอย่างอันอันล้ำค่าให้นำจดหมายนี้ไปที่คฤหาสน์ตระกูลม่อในเมืองเจียหยวนภรรยาของเขาจะมอบหยกอย่างอันให้สองร้อยปีต่อมาที่ทะเลดาราโกลาหลเหตุที่ผู้อาวุโสม่อทำสิ่งนี้ก็เพื่อที่จะรักษาความเป็นอมตะย้ายวิญญาณของตัวเองไปสู่ร่างใหม่ของหาลี่แต่สิ่งที่ผู้อาวุโสม่อไม่รู้เลยก็คือพลังวิญญาณของหาลี่นั้นแข็งแกร่งกว่าผู้อาวุโสม่อมากนัก หาลี่จัดการฝังศพอาจารย์ของเขาในปีต่อมาหาลี่ได้ศึกษาวิชาตำรามากมายในบ้านของหมอม่อเพื่อศึกษาแต่กลับหายาแก้พิษไม่เจอเลยหลังจากที่หมอม่อเสียชีวิตหาลี่ก็ได้กลายมาเป็นหมอของสำนักเจ็ดความลับแทนเขาการโจมตีของกลุ่มหมาป่าเพิ่มมากขึ้นทำให้มีจำนวนผู้ป่วยมากขึ้นวันเวลาล่วงเลยผ่านไปวันแล้ววันเล่าหาลี่ได้เรียนรู้กระบวนท่ามากมายที่ผู้ฝึกฝนสามารถใช้ได้เข้าสู่ศิลปะฤดูใบไม้ผลิอันเป็นนิรันดร์ขั้นที่แปดกระบวนท่าลมจักรพรรดิกระบวนท่าพลังจิตและกระบวนท่าลูกไฟ คืนหนึ่งหาลี่สัมผัสได้ถึงเสียงอันตรายที่มาจากสำนักเจ็ดความลับเขาคว้ากระบี่เรียกฉิวฮันให้ตามไปที่นั่นทันทีระหว่างทางหาลี่พบเฉินเทียที่พยายามจะมาส่งข่าวให้หาลี่หนีไปเนื่องจากสำนักถูกกลุ่มหมาป่าโจมตีก่อนที่จะสิ้นใจตาย กลุ่มของลี่เฟยวี่พยายามต่อสู้กับกลุ่มหมาป่าแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นฝ่ายเพลียพล้ำไป จนในที่สุดหาลี่กับจิวฮันก็มาถึงแค่สองคนก็สามารถปัดป้องด่านนี้จากกลุ่มหมาป่าเอาไว้ได้บนยอดเขาพระอาทิตย์ตกที่นี่ได้เกิดสงครามย่อยๆระหว่างกองกำลังหมาป่าที่นำโดยเจียเทียนหลงกับสำนักเจ็ดความลับของผู้อาวุโสมา กลุ่มหมาป่าโจมตีอย่างหนักทำให้สำนักต้องร่นถอยหลังไปที่สะพานเตรียมที่จะระเบิดมันแต่หมาป่าก็รุกคืบเข้ามาป้องกันการระเบิดสะพานนี้ได้ทางด้านหลี่เฟยวี่ที่เหลือเพียงคนเดียวก็พยายามต้านทานกองกำลังหมาป่าเอาไว้อย่างสุดความสามารถหมาป่าด่าหน้ากันเข้ามาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดจนกระทั่งหลี่เฟยวี่เสียท่าโดนเหวี่ยงไปทางหน้าผาจนเกือบจะตกลงไป แล้วตอนนี้ก็จบลง